วันนี้จะพาทุกคนมาชมบ้านแนวโมเดิร์นทรอปิคอลในงบ สองจุดแปดห้า ล้านบาทครับ บ้านหลังนี้รหัสแบบ สอง บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์สอง แปด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องพระ กว้าง สิบหก เมตร ลึก สิบสอง เมตร พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบหก ตารางเมตรครับ ราคางบประมาณก่อสร้างอยู่ที่ สองจุดแปดห้า ล้านบาท สร้างเมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับ เริ่มต้นกันที่หน้าบ้านทางขวามือจะเป็นโรงรถ สามารถจอดรถได้ สอง คัน ทางซ้ายมือมีหน้าต่างบานสวิง สอง บาน มีงานตกแต่งหินทรายแล้วก็ไม้ฝาครับ บันไดทางขึ้นปูด้วยกระเบื้อง ราวจับเป็นเหล็กทาด้วยสีดำ เสาโชว์หน้าบ้านตกแต่งด้วยหินทราย แล้วก็ไม้ฝา ด้านในมีครีบคอสลอมาให้ทั้งสองฝั่งครับ มาที่ข้างบ้านทางซ้ายมือก็ยังมีครีบคอสลอ มีลักษณะเป็นกรอบหน้าต่าง ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของซักล้าง มีลักษณะของการยกพื้นขึ้นมาครับ ประตูสามารถเปิดออกจากห้องครัวมาได้ มาถึงข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งมีไม้ฝาตกแต่งตัดด้วยบัว และหน้าต่างเป็นบานสวิงครับ ในส่วนของเฉลียงหน้าบ้านสามารถใช้งานได้ พักผ่อนได้ และตรงนี้ก็จะปูพื้นด้วยกระเบื้อง ติดตั้งราวกันตกให้เรียบร้อยครับ เข้ามาในตัวบ้านจะเจอโถงรับแขกเป็นอันดับแรก ฝ้าเพดานเป็นแบบหลุมซ่อนไฟครับ แล้วในส่วนของพื้นก็จะปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อน ในชั้นนี้มีห้องเก็บของใต้บันไดมาให้ด้วยครับ แล้วก็ในส่วนของชั้นหนึ่งจะมีห้องนอนมาให้ด้วยครับ ออกจากห้องนอนมาจะเป็นห้องน้ำใช้งานภายนอก ออกแบบในโทนสีขาว มีการแบ่งโซนอาบน้ำให้ด้วยครับ พอออกจากห้องน้ำมาสามารถลงมาได้อีกหนึ่งสเต็ป ในส่วนนี้จะเป็นชั้นของห้องครัว จะเป็นลักษณะของครัว built-in ครับ ในบริเวณของห้องครัวนี้จะมีห้องอเนกประสงค์มาให้อีกหนึ่งห้องครับ กลับมาในชั้นของโถงรับแขก บันไดทางขึ้นชั้นสอง ราวจับจะเป็นเหล็กดำ ในชั้นบนนี้ลูกค้ามีการเพิ่มเติมบันไดไปยังดาดฟ้าด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันก่อนครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นโซนของการวางโต๊ะหมู่บูชา ด้านหลังมีการติดตั้งหน้าต่างบานสวิงมาให้ครับ เดินต่อมาจะเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัว มีระเบียงหน้าบ้าน แล้วก็ข้างบ้านให้ด้วยครับ ย้อนกลับมาที่ดาดฟ้า สามารถรับลมชมวิว เรียกได้ว่ามุมนี้ขึ้นมาพักผ่อนแล้ว หายเหนื่อยเลยครับ สำหรับรีวิวเต็มจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ หากใครมีข้อสงสัย สามารถสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือว่าจะสอบถามทาง Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ